เรื่องผีผี เรื่องตำราผี ประพันธ์โดย นินราตรี อ่านโดย JANYA LERTPONGTHAI โปรดกดติดตาม Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดเรื่องต่อไป ขอบคุณค่ะ วิชัยกำมือแน่น ก่อนจะชกกับผนังบ้านแรงๆ เมื่อนึกถึงคำปฏิเสธจากมะลิสาวสวยประจำหมู่บ้าน ที่เธอไม่ยอมรับไมตรีจากเขาที่ขอคบเป็นคนรัก ทำไมถึงไม่เป็นแฟนกับผม วิชัยถามออกไปด้วยเสียงสั่นๆ และเจ็บปวดเมื่อรู้ว่าถูกปฏิเสธจากการเป็นคนรักโดยสิ้นเชิง เขาเห็นสายตาว่างเปล่าจากเธอ ก็รู้ว่าไม่มีความรู้สึกดีๆต่อกัน นายเกเรชอบทำตัวเป็นนักเลง ชอบทำร้ายคนอื่น ฉันไม่เอาคนอย่างนี้เป็นแฟนหรอก เลิกคิดเรื่องนี้เลยนะ ผมเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เพื่อความรักไง วิชัยพยายามพูดให้เธอเห็นใจว่ารักมาก ยินดีที่จะทำตามความต้องการ โดยจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรม แต่เธอหาได้สนใจแต่อย่างใด ไม่มีประโยชน์หรอก คนเราเคยเป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้น เปลี่ยนตัวเองไม่ได้ ขอโทษนะ หลังจากนั้นมะลิก็เดินจากไป ไม่แม้แต่จะเหลียวมามอง วิชัยเสียใจและโกรธผสมกัน กระทั่งกลายเป็นความแค้น อยากจะเอาชนะ วิชัยตัดสินใจที่จะไปจากหมู่บ้านเพื่อหลบหน้ามะลิ โดยเดินลัดเลาะไปตามชายเขา เลยไปใกล้ๆกับฝั่งพม่า และเข้าไปสงบอารมณ์ที่ภูเขาแห่งหนึ่ง กระท่อมหลังเล็กๆ คือที่พักพิง เขาดำรงชีพด้วยการกินผลไม้ และจับสัตว์เล็กๆ มาย่างกิน ซึ่งรู้ว่าการใช้ชีวิตอย่างนี้ก็มีความสุขดีเหมือนกัน วันหนึ่ง เขาปีนขึ้นไปบนภูเขา เห็นถ้ำเล็กๆ ปากถ้ำมีขนาดใหญ่กว่าลำตัว เขาสามารถมุดเข้าไปได้ จึงไต่ลงไป โดยไม่เกรงกลัวอันตรายที่จะเกิดขึ้น ข้างในมันก็เย็นดีเหมือนกัน หวังว่าคงไม่มีสัตว์ร้ายนะ ชายหนุ่มพูดกับตัวเอง และสำรวจภายในถ้ำ ซึ่งไม่ใหญ่มาก แสงสว่างจากเบื้องบนที่สาดส่องลงมาทำให้เขาพอมองเห็นภายใน จึงเดินเข้าไปด้านขวาของถ้ำ ซึ่งมีทางแยกเล็กๆ และสะดุ้งกับอะไรบางอย่างที่กองอยู่บนแท่นหิน เฮ้ย นี่มันกระดูกคน สวมชุดหนังเสือด้วย วิชัยใจเต้นแรงด้วยความกลัว ยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง จึงเพ่งมองร่างนั้นชัดๆอีกครั้ง รู้ว่าเป็นโครงกระดูกเก่า เพราะค่อนข้างดำ และชุดเสือนั้น ส่วนที่เป็นขนหลุดร่วง จนเหลือแต่หนังแข็งๆ สงสัยเป็นพวกฤาษี ดูสิ ค้นดูสิ เผื่อว่ามีของมีค่าหลงเหลือบ้าง วิชัยดึงชุดเสือที่คลุมกระดูกออก และเห็นตำราหนังสัตว์อยู่เบื้องล่าง เขาดึงมาถือไว้ และเอาไปเปิดดูตรงที่มีแสงสว่าง ภายในเป็นภาพวาดด้วยของแข็ง เกี่ยวกับกรรมพิธีต่างๆ ซึ่งเป็นการเซ่นบูชาผีด้วยเลือดคนและสัตว์ เมื่อเซ่นเสร็จก็จะมีผีมารับใช้ วิชัยเชื่อว่าเป็นเรื่องจริง เขาหัวเราะด้วยความดีใจ <laughs> ในที่สุดเราก็ค้นพบสิ่งที่วิเศษที่สุดแล้ว ชายหนุ่มเก็บกระดูกและชุดเสือของผู้ที่คิดว่าเป็นฤาษีเอาออกมาฝังไว้ ใต้โคนต้นไม้และกล่าวขอตำราผีมาเป็นของตน ชาวบ้านพากันแปลกใจที่เห็นวิชัยกลับออกมาจากป่าในสภาพหนวดเคราเฟิ้ม แต่เขาไม่สนใจใคร วันๆหมกอยู่แต่ในห้อง พ่อแม่เองก็พากันแปลกใจ วิชัยทำอะไรอยู่ ออกมากินข้าวบ้างสิลูก แม่วัยชราเรียกเขาให้ไปกินข้าวด้วยความเป็นห่วง ไม่เป็นไรหรอกครับแม่ ผมยังไม่หิว ตั้งแต่เช้าแม่ยังไม่เห็นวิชัยกินอะไรเลยนะ ผมกินตอนกลางคืนครับ ผมขอเวลาทำสมาธิก่อนครับ เขาบอกแม่ว่าทำสมาธิ ซึ่งก็ทำให้นางโล่งใจ ที่รู้ว่าลูกใฝ่ในเรื่องธรรมะ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุข แต่แม่ก็ยังกลัวว่าลูกจะหิว ถ้าวิชัยหิวก็ออกมากินข้าวนะ แม่ทำกับข้าวเอาไว้แล้ว ครับแม่ วิชัยรับคำแล้วเงียบไป คนเป็นแม่หันมามองสามีที่ยืนถือไสเตรียมจะไปดักปลาในลำห้วย แม้ว่าฐานะทางบ้านไม่ได้ร่ำรวย แต่ก็ไม่ถึงกับอดอยากแร้นแค้น แม่ให้อาหารไก่หรือยังล่ะ สามีถามหลังจากลงบันไดบ้าน ยังเลยพ่อ เฮ้ย นี่มันอะไรวะ สามีร้องลั่นด้วยความตกใจ คนเป็นภรรยาพาร่างผอมบางลงบันไดอย่างงกงกเงินเงิน นางไปหาสามีแล้วอุทานด้วยความตกใจ เมื่อเห็นซากไก่ตัวผู้ที่สามีหิ้วขาแล้วหัวมันทิ่มลง ตรงคอมันขาดวิ่น ราวกับถูกคมเขี้ยวของสัตว์ร้าย อะไรบางอย่างที่กัดกินจนขาดกระจุย โอ้ ไก่ ใครทำอะไรมัน พ่อก็ไม่รู้เหมือนกัน หรือว่าจะเป็นพวกตะกรวดแอบเข้ามากินล่ะ เราคงต้องทำคอกให้แข็งแรงกว่านี้แล้วล่ะพ่อ ภรรยาสงสารไก่ที่ถูกทำร้ายจนสิ้นชีวิต และคิดหาทางทำคอกให้แข็งแรงกว่าเดิม ซึ่งคนทั้งสองจัดการทำเสร็จภายในครึ่งวัน ถ้าพวกเขามีตาทิพย์มองเห็นว่าห้องของลูกชายคงช็อกยิ่งกว่านี้ เพราะวิชัยนั่งอยู่ตรงหน้าถ้วยเลือดไก่ โดยกางตำราผีไว้ แล้วทำตามขั้นตอนต่างๆ แม้ว่าเป็นเวลากลางวัน แต่อิทธิฤทธิ์ของผีมันก็สำแดงเดชได้น่ากลัว ผีออกมาจากตำราเป็นควันสีขาว ก่อร่างเป็นรูปร่างคน แต่ตัวใหญ่ เมื่อร่างชัดขึ้น ก็เห็นหน้าตาที่สยดสยอง ใบหน้ามันคือปีศาจที่มีเขางอกตรงหน้าผาก ดวงตาแดงปลายชี้ขึ้น จมูกไร้ดั้ง ปากกว้าง มีฟันแหลมคมยาว เนื้อตัวมันเต็มไปด้วยมัดกล้าม ราวกับกระทิงเถื่อน นาย ข้ามากินเลือดแล้ว ดี กินให้อิ่ม แล้วไปทำงานให้ข้า ได้ นายต้องการให้ข้าทำอะไรก็บอก ผีมีเขาก้มหน้าลงดื่มเลือดไก่ในจานจนหมดถ้วย แล้วแสยะยิ้ม วิชัยเห็นแล้วถึงกับสยอง แต่ก็ทำใจให้เข้มแข็งเพื่อบังคับมันให้ทำงาน ข้าจะเซ่นเลือดให้เอ็งกินทุกคืนเดือนดับ คราวหน้าข้าขอเลือดมากกว่านี้ ข้ายังไม่อิ่มเลย เจ้าผีมีทีท่าไม่พอใจ เมื่อเห็นว่าเลือดในถ้วยไม่เพียงพอกับความต้องการของมัน เออ เดี๋ยวข้าจะเอามาเพิ่มให้ แต่ตอนนี้เอ็งไปหาผู้หญิงที่ชื่อมะลิ เธออยู่ในหมู่บ้านนี้ พามันมาที่นี่ ได้ไหมล่ะ และข้าจะทำให้มันรัก ได้สิ เรื่องแค่นี้ สบายมาก ดี รีบๆหน่อย ข้าอยากเชยชมนางที่สุด ได้ ข้าจะพานางมาให้นาย ให้เร็วที่สุด เจ้าผีร้ายวูบร่างหายไป วิชัยยิ้มอย่างมีความสุข เมื่อรู้ว่าจะได้เชยชมผู้หญิงที่แอบรัก เมื่อได้สมใจแล้ว เขาจะทิ้งอย่างไม่ใยดี มะลิ อยากเล่นตัวดีนัก คราวนี้ละ จากนี้ไป เอ็งจะได้รู้จักกับความเจ็บปวดที่ปฏิเสธคนอย่างฉันเป็นแฟน <laughs> วิชัยระเบิดหัวเราะดังๆ พ่อกับแม่ที่ยังง่วนอยู่กับล้าวไก่ พากันมองหน้ากันด้วยความแปลกใจ พ่อ ลูกเรามันนั่งสมาธิจนเพี้ยนไปแล้วหรือ ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง ข้าไปดักปลาก่อนนะ คนเป็นสามีลุกขึ้น แล้วถือทรายไปยังลำห้วย ภรรยาจึงพาร่างผอมบางลุกขึ้นบ้าง และร้องโอดโอยเมื่อได้ยินเสียงกระดูกลั่น มะลิเป็นหญิงสาวที่ใช่ว่าจะสวยแต่รูป เธอมีมารยาทดี และมีความเป็นแม่บ้านแม่เรือน อีกทั้งยังใฝ่ทางธรรม ทั้งก่อนนอนและตื่นนอนจะสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำ หลังจากไหว้พระเรียบร้อยแล้ว ก็จะสวมสายสร้อยที่มีพระเครื่องไว้กับลำคอ ขอให้คุณพระคุณเจ้าช่วยคุ้มครองลูกด้วยเถิด หญิงสาวสวมสร้อยพระเรียบร้อยแล้ว จึงออกจากห้อง และนั่งเย็บผ้าตามลูกค้าสั่ง โดยไม่เห็นเงาสีดำที่อยู่ข้างหลัง ไปหานายวิชัยที่บ้านเดี๋ยวนี้ มันยื่นหน้าเข้ามาใกล้ๆ และออกคำสั่งให้มะลิไปหาผู้เป็นนายของมัน ทว่าหญิงสาวไม่ได้ยินแต่อย่างใด เจ้าผีมีเขาจึงยื่นหน้าเข้าไปจนชิดติดกับลำคอของเธอ ทว่ามันพังงะกับแสงสีทองที่สว่างจัดจ้า อ้า ร้อน ร้อน มันยกมือใหญ่ที่เต็มไปด้วยปุ่มป่ำลูบใบหน้าที่ไหม้เป็นแผล มันร้องด้วยความเจ็บปวด ก่อนสลายร่างวูบหายไป ครู่หนึ่งมันมานอนร้องครวญครางอยู่ตรงหน้าวิชัยที่ยังคงฝันหวานที่จะได้เชยชมมะลิคนสวย นายวิชัย อ้าวไอ้ผี มีอะไร ทำไมถึงนอนบิดตัวอย่างนี้เล่า ช่วยข้าด้วย ข้าเจ็บปวดเหลือเกิน มันยังคงร้องโหยหวน มือลูบที่ใบหน้า บัดนี้บาดแผลจากการถูกพลังแห่งพุทธคุณไหม้จนเนื้อหลุดหาย เห็นกระดูกขาวข้างในอย่างชัดเจน เอ็งไปโดนอะไรมาวะ ข้าถูกพลังแห่งพุทธคุณเล่นงาน โอ้ย ข้าเกือบดับสูญ เป็นไปได้ยังไง แล้วมะลิล่ะ อยู่ไหน มาหรือยัง เพราะแม่นางมะลินั่นแหละทำให้ข้าเป็นอย่างนี้ โอ้ย จากนั้นผีมีเขา เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้วิชัยฟัง จนเขาสะดุ้ง เมื่อรู้ว่าแผนเล่นงานสาวสวยไม่เป็นผลสำเร็จ เธอแขวนพระเครื่อง เห็นทีว่าเขาจะต้องหาทางให้เธอถอดพระเครื่องออกจากคอให้ได้ จากนั้นก็ให้ไอ้ผีมีเขาครอบงำแล้วบังคับให้เธอมาเป็นของเขา เอาอย่างนี้ก็แล้วกันข้าจะออกอุบายให้มะลิถอดพระแล้วเองก็เล่นงานเธอ ได้ แต่ขอให้ข้าพักก่อน นายต้องหาเลือดมาเซ่นข้าอีก เยอะๆเลยนะ ยังไม่ถึงคืนเดือนดับเลย เซ่นได้ด้วยหรือ วิชัยไม่พอใจที่ผีมีเขาร่ำร้องให้เขาเซ่นเลือดแก่มัน ซึ่งผีผู้น่ากลัวเสยะริมฝีปากจนเห็นฟันขาวแหลมคม พลังข้าเกือบไม่เหลือ ก็ต้องการเลือดมาชดเชย ไม่จำเป็นต้องเป็นคืนเดือนดับดอก ถ้าเป็นเลือดคนยิ่งดี เลือดคนข้าจะไปหาที่ไหนวะ นั่นก็สุดแท้แต่นายว่าจะมีความสามารถหามาได้ไหม แต่ตอนนี้ข้าไม่ไหวแล้ว เจ้าผีมีเขานอนบิดตัวไปมา วิชัยจึงออกจากห้อง แล้วไปที่ล้าวไก่ จับไก่ได้2ตัว หักคอแล้วเชือดด้วยมีด เขาเอาเลือดมาเซ่นเจ้าผีร้าย จนมันมีพลังเพิ่มขึ้น พ่อ ไก่เราถูกเชือดคอจนหลอดลมขาดถึง2ตัวแน่ แม่ของวิชัยบอกสามีด้วยหน้าตาตื่น หลังจากไปที่เล้าไก่ ก็เห็นว่ามีไก่ถูกฆ่าตายอย่างอนาถ ถึงขนาดเชือดคอเลยหรือ อย่างนี้ไม่ธรรมดาแล้ว เราจะต้องหาทางจัดการกับไอ้มือมีดนั่นให้ได้ สามีโกรธจนหัวฟาดหัวเหวี่ยง เมื่อรู้ว่าไก่ที่เลี้ยงไว้ถูกฆ่าตายจากใครก็ไม่รู้ เราต้องไปแจ้งความที่บ้านผู้ใหญ่ ตอนนี้ที่บ้านผู้ใหญ่กำลังยุ่งๆ เขากำลังเตรียมงาน วิชัยแอบฟังพ่อแม่คุยกันอยู่ในห้อง รู้สึกไม่สบายใจที่สร้างความกังวลให้กับผู้ให้กำเนิด เขาคิดว่าครั้งต่อไปคงไปฆ่าไก่ของคนอื่น ชาติลูกของผู้ใหญ่กำลังเตรียมตัวไปสู่ขอมะลิแต่งงาน พ่อเพิ่งเห็นเขารักกันได้ไม่นาน จะแต่งงานกันแล้วหรือ คนหนุ่มสาวก็อย่างนี้แหละใจมันร้อน แม่ได้ข่าวว่าทุ่มค่าสินสอดไม่อั้นเลยนะ วิชัยได้ยินดังนั้นถึงกับตัวชาไปทั้งร่าง เมื่อรู้ว่าผู้หญิงที่หมายตากำลังจะแต่งงานกับลูกชายผู้ใหญ่บ้าน ชาติซึ่งเรียนจบและสอบบรรจุเป็นครูในหมู่บ้าน เขาดูดีและเหนือกว่าผู้ชายคนไหนๆ ไอ้ชาติ มึงกับกูคงอยู่ร่วมโลกกันไม่ได้แล้ว ไอ้ผี เราจะไปจัดการกับไอ้ชาติกัน ฆ่ามันให้ตาย แล้วเอาเลือดมาเซ่นให้แกกินไงล่ะ ได้เลยนาย เริ่มกันวันไหนล่ะ คืนนี้เป็นคืนที่ไอ้ชาติจะไม่มีลมหายใจ เมื่อมีศัตรูหัวใจเข้ามาในชีวิต วิชัยจะปลิดชีพให้ตาย แล้วแย่งผู้หญิงมาเป็นของตน โดยใช้ผีที่ปลุกออกมาจากตำรา เป็นผู้ช่วย ความมืดในยามค่ำคืนไม่เป็นอุปสรรคที่ชาติจะเดินทางไปหาคนรัก ซึ่งบ้านไม่ห่างจากกันมากนัก เขาเดินลัดเลาะไปตามทางเกวียน สองข้างทางเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่น้อย เขาไม่รู้ว่ามัจจุราชกำลังรอปลิดชีพ เมื่อถึงทางโค้งซึ่งมีกอไผ่ใหญ่ ผีมีเขาพุ่งเข้าใส่ โดยกางมือทั้งสองข้างออก มันจะบิดคอให้ตายคาที่ เอามันให้ตายไปเลย วิชัยซึ่งแอบอยู่หลังต้นไม้ใหญ่ ออกคำสั่ง เจ้าผีมีเขาคว้าคอชาติแล้วบีบเต็มแรง โอ้ย มันร้องเสียงโหยหวน เมื่อบีบถูกพระเครื่องพวงใหญ่ จนร่างผงะหงาย ล้มลงนอนกับพื้น แล้วสะบัดมือเร่าๆ ไฟไหม้ลามเลียขึ้นไปเรื่อยๆ เฮ้ย เอ็งเป็นอะไรวะ มันห้อยพระ เอายังไงดี โน่น มันเดินไปแล้ว ข้าจะไปเชือดคอมันด้วยมีดเล่มนี้ วิชัยโกรธสุดขีด ดึงมีดปลายแหลมออกมา แล้ววิ่งเข้าหาชาติที่เดินห่างออกไป เขาตั้งใจว่าจะเชือดให้หลอดลมขาด เมื่อเลือดสีแดงพุ่งกระฉูด เขาจะเรียกผีมีเขามาดื่มกินให้สะสมกับความหิวโหย ทว่าเท้าวิชัยกลับสะดุดกับรากไม้ จนเสียหลักล้มลง มีดปักคอตัวเอง จนด้ามทะลุโผล่ออกมาข้างหลัง โอ๊ย เขาร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด ดวงตาเหลือกถลน ร่างเกร็งกระตุก และมีเลือดพุ่งราวกับน้ำพุ ชาติเดินห่างออกไปมาก จึงไม่ได้ยินเสียงร้องของวิชัย บัดนี้ชักกระตุก ลมหายใจโรยริน ผีมีเขาเห็นดังนั้น แลบลิ้นเลียปากด้วยความกระหาย เลือด เลือด ข้าต้องการเลือด อย่า อย่านะ ข้าเป็นนายเองนะ แกไม่ใช่นายข้า ตราบใดที่ลมหายใจแกใกล้สูญ ข้าก็เป็นอิสระ ข้าหิวเหลือเกิน ขอข้ากินเถอะนะ เจ้าผีมีเขาตรงเข้าไปดูดเลือดจากลำคอของวิชัย มันสูบเลือดออกจากร่างเขาอย่างรวดเร็ว วิชัยเกร็งตัวพร้อมกับชักตาค้าง เมื่อเลือดหยดสุดท้ายถูกดูดออกไปจนหมดสิ้น ผีมีเขาหัวเราะเสียงดัง ก่อนจะสลายร่างหายไปในคืนอันมืดมิด รุ่งเช้ามีคนพบศพวิชัย นอนตายโดยมีมีดปากลำคอจนทะลุ แต่ที่ทุกคนแปลกใจก็คือ ไม่มีเลือดให้เห็นแม้แต่หยดเดียว พ่อแม่ของเขาร้องไห้ด้วยความเสียใจ และช็อกสุดขีดเมื่อเข้าไปในห้องของวิชัย เห็นตำราที่เป็นหนัง และถ้วยใส่เลือดส่งกลิ่นเหม็นคาวคละคลุ้ง คนทั้งสองรู้ว่าผู้ที่ฆ่าไก่ในเล้าคือลูกชาย ผู้ที่ทำตัวเคร่งศาสนา แต่แท้จริงแล้วบูชาสิ่งอัปมงคล พ่อจึงเอาตำราเล่มนั้นไปไว้ที่วัด และทำการเผาทำลาย ผีมีเขาจึงดับสูญไปด้วย